มันอาบเอง
ถ้าไม่อาบเองเราก็ฉีดให้มันถ้ายังไม่เคย
เบล ตอนไหนของเบลเออ ดูสิ
คือตั้มไม่โห่ไหว
ดูสิ
มันก็ล้อมาได้ล้มๆไปตั้ม
ร้อนที่เนี่ย
เท้ามาหัว
ข้าวร้อนไหมลูกดูนกสิ
บอกก็ไม่เอาสลิงมาได้โอ้โห
นี่ของน้องเบล
หน่อยนะ
ค่ะที่มีแต่ข้อฟ้าเลย
ตาตาเลยตาแค่ถูกกองฟางนะตาเลย
เดี๋ยวอ่อนคาบเลย
โอ้โหมดเต็มเลยนะ
พี่มอสไม่ตักผ้ามัน
ตายเนี่ยมดเต็มตะกร้า
เบลคนละดิ
โอ้โห
มดแดงเต็มตะกร้าเลยนะจะตาย
ชอบไอ้เพื่อนชอบน้
ฮะ
แม็กไปเอาไอ้สองตัวน้อยมาดิ เอามาได้ปะ
เดินออกไกลๆก่อน
เดี๋ยวเหยียบที่ตีนนะมีตัวใช่ไหม
เอาตะกร้าเกี่ยวมาไหม ใส่กระเป๋า
เอานกมา
เอามาหมดเลยก็ได้
ำน้ำป่ะ
เอาไหมลูกเอาไหม
มึงเอา ไอ้มีจุกใส่อันนี้มา
ปล่อยไปแล้วมันบินกลับมาเหรอ
ใส่ตะกร้ามันจะเหยียบ
เชื่องเหรอ
เฮ้ยกันเล่นไม่ได้ ห้องตี้ไงฮะเถียห้องตี้กัน
มันกัดแบบนั้นเลยเหรอ
แต่ไอ้ตัวนั้นมัน
โอ้โอ้
มึงไปอยู่คนเดียว
จิกเลย
จิกเหรอ
ข้างไอ้ตันนี่เข้าไปข้างไอ้ตันนี่
มันลบมันลบมันลบ บันเทิงวันนี้ไม่เอามาคอมา
ไปเป็นแม็กกำลังมา
ได้พิษอากาศ
จังหวัด
ร้านไหน
ไม่รู้ร้านอะไรเขา
เพิ่มไปเปลี่ยนแล้วเป็นเทพเลย เทพเยอะ
เขาไปใส่ยา
เบลจับน้องนี่ห้องดูไปเลย
เก้า
โอ้ลูกล้อ
จับให้น้องดูดิ
ไหนก็ไป
มันจะไปรุ่นนัก
แล้วร้อนสิเนี่ย
ตัวไหน
เก้าตัวไหนเนี่ยเก้าไม่สนใจนกเลยไม่รู้เรื่องเลย
แลกกับงัวได้เปล่าเอานกแลกกับงัวได้ไหม
ได้ตัวไหนห้องเบล ตัวไหนห้องเบลเนาะจำได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะมาที่อำเภอนะ
ตัวไหนพ่อซื้อตัวไหน
อำเภอจะไปน้องไทยยังมาอุทองที่อำเภอ
เบลใช่ป่ะ
ต้องห้าทุ่มใหญ่รับเข้า
ก็บอกเนี้ยบ้านที่โรงงานไหมเนี้ย
ไม่รู้ดิ
ต้องไปดูก่อน
ไปดูปะล่ะพาไปดู
เฮ้ยแต่ทุกนั้นมันโล่ง
มันไอ้นี่ไอ้รั้วน่ะมันเป็นบ้านแต่มันจะมีที่เปล่าอีกแสง
นกบินครับนกบินอูทองครับ
เหมือนสนามแข่งรถ
มีต้นไม้เหรอ
ไม่มี
ไม่มีก็สบาย
ใครสนใจมาติดมาดูได้นกบินอูทอง
เขาก็จะให้ห้าจัดให้เรียกเข้าไปใบเป้า
ไม่งั้นให้พี่มอสซื้อเลยแปลงหนึ่งพี่มอส
ทำไมนะว่าไง
มันอาบน้ำอยู่พ่ออาบน้ำอยู่
ฮะ
บอกต้องทำตามดิ
มันเป็นไรนะ
เนี่ยเปล่า
มันเป็นไรมันเละ
มันเล็ก
เล็ก
เนี่ยผมมันไม่ตั้งเลยเนี่ย
ไม่ใช่เหยว
ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวกัดนะ
อะไร
โอ้โอ้
ไม่ต้องหมดแล้ว
ก็ไม่ได้แล้ว
โอ้
อ๋อนกมันกลัวหมาก็ได้ไง
อะไร
อย่างงี้น่ากลัวเลยเซอร์
ใช่ไหม กัดนะ
กัดละ
ตอนนั้นกัด
มันยังเงียบ ไอ้นั่นไม่กัดหรอก
พี่มอน ครับ พี่มอนจะไปกัดอีกตัวนั้นแล้ว
พ่อกะตี้หาเจอนี้เลยมาคอเลย
พูดมันเลยเสียดาย
น่ะ
ทีมชอบไม่ได้หรอ
เป็นอะไรมันเป็นอะไรเปรี้ยววะ
เฮ้ยวันนี้เปรี้ยวอ่ะ เชื่อ
จ้ำที่ผิดเลยอ่ะ
ร้อนตับไอ้นี่ยัง
ไหน
แห้งยังพี่กะ
ยัง
เองไปได้บินได้
ได้ปะ
บินได้ไปเถอะ
ก่อน ขอก่อน
ได้
ได้
ตัวนี้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
นั่น
เดี๋ยวไป
ไอ้เที่ยวมันหาไปทุกรอบเลย
ไม่ได้
เดี๋ยวมา
ต่อเลยดิหางมา
ไม่ขาก็ ไอ้ตัวเที่ยวมันก็ไป เลยลัน
เกาะไม่เป็นไรอย่าขี้มันใช้ได้มัน
พี่มอสตั้งห่วงมายังตั้งมาแล้ว
หมดสร้างมาแล้วนี่ไงของหมดเนี่ย นี่ที่ฝาเนี่ย
ตั้งมาแล้ว3ห่วงเดี๋ยวตั้งห่วง
ผมกำลังสร้าง
เบลชื่ออะไรเนี่ย
ตั้งมาแล้ว เอาห่วง
เอาเบลที่ไหน
เอ็ม
ไม่ชาเขี้ยวแบบ
เพจไปตั้งชื่อเพจอะไร
โอ้
วันนี้นี่ไม่มาเลยไอ้ยูจินนะ เดอะเบิร์ด ถ้าเบลเป็น
อันนี้ของเบล
ไม่ใช่ ไอ้นี่ห้าทุกวันทุกวันเลย
เปิด ได้ปะ
ของเขาไอ้ขิ้งอ่ะไอ้อะไรอ่ะ
ไอ้ขีมะ
เออไอ้ครีมอ่ะ
หนามเหรอวะ เล่น นี่หมาไม่ครบนะหมาครบ10 กว่า20 10 ตัว
บันเทิงเรื่องอย่างมันน่าทึ่งเหรอเมื่อวันเนี้ย5:30แล้ว เบอร์ไปตั้มเอ้ยเพจไปตั้มเพจอะไรบอย
นายอะไรวะ จะเป็นพี่ตั้มที่เป็นอะไรบ้าง
ได้เข้ากลุ่มอย่างที่ทองอ่ะ
นายอะไร
ไม่รู้ ไม่เข้าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
จะดึงเขา
ไปดึงเขาดิบอย
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนี่
ทำไมอ่ะ
นี่
มาเปิดให้ใช่ไหม
พี่มอสไม่ธรรมดาแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ด้วยดิ
หิวหิวหิวจับ
วันนี้ไม่ไปตกเบ็ดเหรอ
ไอ้นี่
ตอนนั้น
เนี่ย
พี่
ตามไปซื้อได้
ได้ปะ
ไปโรงเรียนได้
ไปโรงเรียนเปล่าแม่วันนี้ไม่ไป
ต้องเสียเยอะหนึ่งตัว
เอิญเจโรงเรียนนะวันนี้
ดีค่ะ
เอิญไม่ไป
โรงเรียนได้ไงครูก็บอกหยุดนะ
บอกหยุด
ได้ป่ะ
โอ้ยไม่ได้ ได้คือทำมาดำกำโกงเด้อ
มอสเอาใหม่ดิ
มาไปปะ
มาทุกวันเลยอยู่บ้าน
มาทุกวันเลยหรอก นกทุกวันหรอก
มีที่ไหนวะข้างบน
โอ้ยเย็นมืดเจ้าพวก
ต้องไปรับน้องก้าวมาดูด้วยนะทีเนี้ยรู้ป่ะ บอกพ่อข้าวไปรับน้องก้าวมาก่อนตรงนี้
อันนั้นเราจะไปจับไปตัวเขี้ยวมา
เปิดยัง
เปิดแล้ว
ไปเปล่าจับ
จับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว หนึ่งทุ่มอ่ะ
ไอ้เงี้ยนี่มันหิ้วห้างเนี่ยมันที่กับห้างที่ป้าเนี่ย
พี่แบมไปไหนพี่แบม
นี่ว่าไม่ได้ห้ามกี่
พี่แบมได้ไปโรงเรียนเปล่า
ดึงยังไง
พูดท้องเลยมอส
สู้น่ะ
ไม่ไปพี่แบมไปไม่ไปโรงเรียน
ไหนอ่ะ
เฮียตาย
เฮ้ยไม่ตายมันจะกัดมันจะกัด
ลองตกใจเสี่ยง
น้ำมันจะบีบคอเขานกเขาตาย
เร็วดิเร็วเร็วเร็ว
กลุ่ม ดึงเข้าอย่าง
นกบินอู่ทอง
ซื้ออะไรซื้อ
ล้มเลยเว้ย
เท่าไหร่
ไปแล้วกลับมาด้วยนะ เปลี่ยนไปตาม
แวะ
ไปร้านของพี่ป่ะ
อุ้ยขนลุก ขนลุกขนลุก
พี่กาจับดีมันจะเจ็บ เล็บมันเจ็บ ไอ้เจ็บ เอา อุ้ย
เจ็บ
เลยอ่ะ
เห็นไหม
ตัวนี้ทำไมมันเจ็บเด้อวะ
จิกกับเจ็บ
โอมนกอะไรนะ
ไม่รู้
มาดูอะไรเนี่ยมาดูอะไร มาดูนกบินอูทองครับ ใช่ป่ะนกบินอูทองป่ะ
ไม่รู้
นกชื่ออะไรนะ นกชื่ออะไร น้ำหวาน
หวาน
แล้วคนชื่ออะไรอ่ะ
โอ้โห จักรจี้จริงอ่ะ
ไม่ได้มา
ถ้าเกิดซื้อมาแล้วป้อนข้าวสำลักปลา เจ็บด่า เจ็บเจ็บ อาเจนถามว่าตัวกี่บาทจอย
แล้วก็จี้ไปหัว
มาดูไงก็ไม่ซื้อ
ไม่เดี๋ยวรอฟังคอ
จังหวัด ลบอะไรนี่เฮ้ยพิราบพิราบ ซีมันพิราบ
เหรอ
ติดคนตรงนี้ ใบปะใบปะ พี่ตั้มบินบ้างยังเนี่ย
เอออยู่เฉยเดี๋ยวกับไอ้นั้น
อยู่เฉยมันไม่
อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่เฉย
กลัว
เอออยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย เออ
โอ้ยเจ็บ
เออก็ยืนข้างๆสิ
เฮ้ยมันบินได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเจ็บ
ตัวนั้นเจ็บว่ะต้องเอาตัวที่บินเก่ง โอ้ยเจ็บ อีวุ้น
ไม่นกมันจะต้องเยอะ3 2
สี่ตัว มีนกมันตามสี่ไอ้สี่
ทำไมเห็นบินเลย
นี่หนึ่งหนึ่ง